โรงเรียนของน้องโพลูกของแม่แอนและพ่อชาคริตค่ะ ต้องบอกว่าหากนึกถึงครอบครัวดาราแล้วก็การเลือกอยู่แบบสมถะจริงๆเนี่ยต้องนึกถึงครอบครัวของพระเอกหนุ่มชาคริตกับภรรยาอย่างแอนเลยค่ะ กลายเป็นคนรู้ใจหรือเรียกสั้นๆกันว่าพวกเขาสบายใจทุกครั้งเวลาที่ได้พูดคุยกันค่ะ ช่วงแรกหลายคนเองก็บอกว่าดูไม่เหมาะสมเลย หลังจากมีบุตรชายอย่างน้องโพเข้ามาเติมเต็มทำให้จุดมุ่งหมายในการใช้ชีวิตชัดเจนขึ้นค่ะ การไปใช้ชีวิตที่เรียบง่ายอยู่จังหวัดราชบุรี มีพื้นที่ที่จำนวนมากๆเลย จึงได้นำพื้นที่ดินว่างเปล่าเนี่ยมาใช้สอย ทำสวนผลไม้หลากหลายชนิดค่ะ โดยให้ญาติทางฝั่งของสาวแอนเป็นผู้แนะนำให้ เนื่องจากว่าทำสวนผลไม้หลากหลายชนิดขึ้น โดยญาติทางฝั่งแอนเองก็เป็นผู้แนะนำ เนื่องจากว่าเดิมทีฝ่ายหญิงเองก็มีความรู้ด้านนี้มาก่อน ปัจจุบันหากใครทราบดีว่าก็คือค่อนข้างใส่ใจดูแลสวนดีมากๆเลยนะคะ อีกทั้งผลที่ออกมาเนี่ยน่ารับประทาน และออร์แกนิกสุดๆไปเลย แต่ละปีที่เก็บเกี่ยวนั้นต้องบอกว่าได้เยอะมากๆค่ะ นอกจากนี้นะคะยังสอนบุตรให้รู้จักวิ่งเล่นในดินแบบวิถีเกษตรชาวบ้านทั่วไปเลย แม่แอนก็โพสต์ภาพขณะที่น้องใส่ชุดนอนตื่นเช้า พร้อมนั่งอยู่บนซาเล้งไปช่วยกันตัดต้นกล้วย บอกได้เลยว่าขยันมากๆ แบ่งมาคุณพ่อคุณแม่ได้เป็นอย่างดี คุณพ่อคุณแม่เนี่ยปลื้มมากๆเลยแหละค่ะ อีกทั้งค่าเทอมในแต่ละปี โดยรวมแล้วก็ต้องบอกว่าไม่ธรรมดาเลย ในวัยสี่ขวบก็อยู่ที่ราวๆหกหลัก เรียกได้ว่าก็ต้องมีฐานะประมาณหนึ่งแล้วค่ะ เนื่องจากสมัยนี้อะไรที่สำคัญเองที่สำคัญต้องมีเงินสำรอง เพราะว่าทุกอย่างไม่แน่นอน การแผนอนาคตจึงเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆแล้วค่ะ สำหรับทั้งคู่เองบอกว่าก็ตั้งใจจะดูแลน้องให้ดีที่สุดนะคะ ยังไงทางทีมงานเองเนี่ยก็ต้องขอเป็นกำลังใจให้กับน้องด้วยค่ะ